สวัสดีค่ะ ดิฉันพจนีทองปาน นักกายภาพบำบัดโรงพยาบาลราชวิถี วันนี้จะมาแนะนำการออกกำลังกายเท้าในผู้ที่เป็นโรคเบาหวานกันนะคะ ทุกคนทราบไหมคะว่าหนึ่งในปัญหาที่พบบ่อยในผู้ที่เป็นโรคเบาหวานคืออะไร อ่าใช่แล้วค่ะ ปัญหาที่ว่านั่นก็คือปัญหาเรื่องเท้า ไม่ว่าจะเป็นการเกิดแผล การติดเชื้อ กล้ามเนื้อเท้าอ่อนแรง หรือมีความผิดปกติของการรับความรู้สึกบริเวณเท้า ซึ่งสิ่งเหล่านี้นะคะ สามารถป้องกันได้ด้วยการออกกำลังกายเท้าอย่างเป็นประจำค่ะ เดี๋ยวเรามาดูประโยชน์ของการออกกำลังกายเท้ากันนะคะ ข้อที่หนึ่ง กระตุ้นปลายประสาทรับความรู้สึกบริเวณเท้า ข้อที่สอง เพิ่มการไหลเวียนเลือดไปยังบริเวณปลายเท้า ข้อที่สาม กระตุ้นการซ่อมแซมแผลได้ดีในกรณีที่มีแผลที่เท้า ข้อที่สี่ ช่วยให้กล้ามเนื้อภายในเท้าแข็งแรง ทำหน้าที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ และข้อที่ห้า เพิ่มความยืดหยุ่นของกล้ามเนื้อเท้า ต่อไปเรามาออกกำลังกายเท้าไปพร้อมกันเลยนะคะ ท่าที่หนึ่ง กระดกนิ้วเท้าขึ้นลง นั่งเก้าอี้ที่มีพนักพิง วางเท้าราบกับพื้น จากนั้นกระดกนิ้วเท้าทั้งสองข้างขึ้นข้างบน และสลับงอจิกนิ้วเท้าลงล่าง โดยไม่ยกส้นเท้า ทำซ้ำ สิบ ครั้ง ท่าที่สอง กระดกข้อเท้าขึ้นลง จากนั้นกระดกปลายเท้าทั้งสองข้างให้สูงจากพื้นที่สุดโดยไม่ยกส้นเท้า และสลับยกส้นเท้าขึ้นสูงจากพื้นที่สุดโดยที่ปลายเท้ายันอยู่ที่พื้น ทำซ้ำ สิบ ครั้ง ท่าที่สาม หมุนปลายเท้าเป็นวงกลม กระดกปลายเท้าทั้งสองข้าง ส้นเท้าติดพื้น จากนั้นหมุนปลายเท้าเป็นวงกลม ตามและทวนเข็มนาฬิกา ทำซ้ำท่าละสิบครั้ง ท่าที่สี่ หมุนส้นเท้า ยกส้นเท้า ปลายเท้าอยู่กับพื้น จากนั้นหมุนส้นเท้าเป็นวงกลม ตามและทวนเข็มนาฬิกา ทำซ้ำท่าละสิบครั้ง ท่าที่ห้า ยืดกล้ามเนื้อน่อง นั่งเก้าอี้ที่มีพนักพิง หลังตรง วางเท้าราบกับพื้น ยกขาขึ้นขนานกับพื้น จากนั้นกระดกข้อเท้าเข้าหาลำตัว ให้รู้สึกตึงบริเวณน่อง ค้างไว้ สิบ วินาที ทำซ้ำข้างละ สิบ ครั้ง ท่าที่หก ขยุ้มเท้าโดยใช้ทิชชู่ หรือกระดาษหนังสือพิมพ์ นำกระดาษทิชชู่วางไว้ที่พื้น จากนั้นใช้เท้าทั้งสองข้าง ขยุ้มกระดาษให้เป็นก้อนกลม เมื่อเสร็จแล้วให้ใช้เท้าทั้งสองข้าง คลี่กระดาษออกให้เรียบเหมือนเดิม จากนั้นใช้เท้าทั้งสองข้าง ฉีกกระดาษเป็นชิ้นๆ โดยที่ส้นเท้าติดพื้นไม่ยกลอย ท่าที่เจ็ด ใช้เท้าหยิบผ้า จากนั้นใช้ปลายนิ้วเท้าขยุ้มผ้า ยกลอยโดยส้นเท้าติดพื้น ทำซ้ำข้างละสิบครั้ง ท่าที่แปด กลิ้งลูกเทนนิสหรือลูกกอล์ฟ นำลูกเทนนิสวางไว้ที่พื้น จากนั้นวางเท้าบนลูกเทนนิส กลิ้งเท้าบนลูกเทนนิสไปมาหน้าหลังให้ทั่วเท้า ทำซ้ำข้างละสิบครั้ง ท่าที่เก้า ใช้ข้อเท้าเขียนตัวเลข จากนั้นเหยียดขาขึ้นขนานกับพื้น ใช้ข้อเท้าเขียนเป็นรูปตัวเลข ศูนย์ถึงเก้า ในอากาศ ทำซ้ำอีกข้าง ท่าที่สิบ ยืนเขย่งปลายเท้า ยืนกางขาให้มั่นคง วางเท้าราบกับพื้น จากนั้นเขย่งส้นเท้าขึ้นทั้งสองข้างเท่าที่ทำได้ และวางเท้ากลับสู่ที่เดิม ทำซ้ำ สิบ ครั้ง หากผู้ที่ทรงตัวได้ไม่มั่นคง ให้ยืนชิดกำแพง หรือหาที่จับให้มั่นคง ควรหยุดออกกำลังกายทันทีหากมีอาการผิดปกติดังนี้ หายใจติดขัดหอบเหนื่อย ใจสั่นแน่นหน้าอก หน้ามืด มือสั่น เหงื่อออกมาก หรือมีอาการหวิวคล้ายจะเป็นลม นอกจากการออกกำลังกายแล้ว เรายังมีเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆสำหรับการดูแลเท้าในชีวิตประจำวันมาฝากกันด้วยค่ะ ข้อที่หนึ่ง ดูแลสำรวจตามซอกนิ้วเท้า ล้างทำความสะอาดเท้าและเช็ดให้แห้งเป็นประจำทุกวัน ข้อที่สอง ทาวาสลีนหรือโลชั่นเมื่อผิวหนังแห้งเป็นขุย ข้อที่สาม หลีกเลี่ยงการนั่งไขว่ห้าง เพราะอาจกดทับเส้นประสาทบริเวณหัวเข่าได้ ข้อที่สี่ หลีกเลี่ยงการสวมถุงเท้าหรือพันผ้ายืดรอบขาแน่นเกินไป เพราะอาจจะทำให้เลือดไหลเวียนไม่สะดวก ข้อที่ห้า หลีกเลี่ยงการแช่เท้าในน้ำที่มีอุณหภูมิร้อนหรือเย็นจัด เนื่องจากเส้นประสาทส่วนปลายรับความรู้สึกร้อนเย็นผิดปกติไป อาจส่งผลให้เกิดแผลพองไหม้บริเวณผิวหนังได้ และข้อที่หก หลีกเลี่ยงการเดินเท้าเปล่าหรือสวมรองเท้าแตะคีบ หากพบความผิดปกติ เช่น มีบาดแผลที่เท้า อย่าปล่อยไว้นะคะ ควรรีบมาพบแพทย์เพื่อทำการรักษาทันทีค่ะ จากที่ได้ชมกันไปจะเห็นได้ว่าการออกกำลังกายเท้าและการดูแลเท้าสามารถทำได้ง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ สุขภาพเท้าจะดีได้ไม่ยาก หากหมั่นออกกำลังกายเท้ากันค่ะ ก่อนจะจากกันไปอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนผ่านทางช่องทาง YouTube และ Facebook งานกายภาพบำบัดโรงพยาบาลราชวิถี เพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลข่าวสารทางด้านกายภาพบำบัด ที่จะนำไปใช้ดูแลตนเองและคนที่คุณรักกันนะคะ บ๊ายบาย